สวัสดีค่ะ บริษัทจัดหางานนาซาลาดพร้าว48 ค่ะ วันนี้เราก็มาสัมภาษณ์พี่คนงานนะคะ ที่เขามารอสัมภาษณ์งานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อส้มค่ะ
ค่ะ พี่ส้มเนาะ พี่ส้มอยากได้งานอะไรคะ
อยากได้งานผู้สูงอายุค่ะ
แม่บ้านช่วยดูแลผู้สูงอายุเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค พี่ส้มเป็นพม่าอะไรคะ
เป็นไทยใหญ่ค่ะ
ไทยใหญ่นะคะ พูดไทยได้เนาะ ไทยใหญ่เนี่ยจะพูดไทยเก่งนะคะ นายจ้าง แล้วก็ตรงนี้พี่ส้มเคยมีประสบการณ์มากี่ปีคะ
ก็ประมาณ5 ปีค่ะ
5 ปีนะคะ ก็คือเป็นแม่บ้านช่วยดูแลผู้สูงอายุ มีประสบการณ์ 5 ปีนะคะ เป็นชาวไทยใหญ่เนาะ อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่คะวันนี้
ก็อยากได้เยอะอยู่นะคะ เพราะว่า
ประสบการณ์ดี
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะนายจ้าง ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวถ้ายังไงนะคะนายจ้างท่านไหนอยากสัมภาษณ์พี่ส้มนะคะ หรือต้องการแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องคนดูแลผู้สูงอายุก็ติดต่อเข้ามาที่ข้อมูลด้านล่างได้เลยนะคะ บริษัทจัดหางานนาซ่าลาดพร้าว48 มีบริการแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องคนดูแลผู้สูงอายุ และเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุด 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่งสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะพี่ส้มขอให้พี่ส้มได้งานทำนะคะ แล้วก็ได้เงินเดือนเยอะๆด้วยสมกับประสบการณ์ที่มีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ